เอาละฮะ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับ channel ของผมนะฮะ ผม God of Monster แล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Monster Hunter Portable สาม อาร์ ดี กันหนึ่งนะครับฮู้ฮู้ แล้ววันนี้เราก็จะทำการไปล่า มังกรหมาป่าไฟฟ้าจินโอก้านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำการเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ แต่ขอไปดูหน้าตาของมันก่อนเลยนะครับ
はい。はい。
นี่นะครับ หน้าตาของมันก็จะมีดังนี้นะ
あのう、備えも。
นี่คือ quest เลื่อนไประดับห้าดาวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้คือ ไม่ต้องมีอะไรมาก เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เราต้องใช้ herb herb ก็คือสมุนไพรที่เป็นต้นไม้สีเขียวๆ แล้วผมก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มพลังป้องกันที่มันเป็นแบบเบอร์รี่ด้วยนะ แล้วก็ใช้ potion เอาไปผสมกับน้ำผึ้งให้มันกลายเป็น Mocha Potion สิบอัน แล้วผมก็จะเอา potion ไปอีกสิบอัน เอาที่เหลาดาบไป แล้วก็เอาที่จับไป ที่จับที่เป็นสี แดงๆอ่ะ เออ ที่เป็นลูกกระสุนสีแดงๆอ่ะ แล้วเราก็จะทำการเอาที่จับของเราไปสร้างเองด้วย เดี๋ยวผมอธิบายเสร็จแล้ว เดี๋ยว ก็ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าทำยังไง โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ผม ทำให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งออกไปข้างนอกก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปซื้อ potion กับที่ไอหญิงเลคนนี้นะครับ ผมจะเรียกเธอว่าหญิงเลนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ทำไมถึงเรียกว่าหญิงเล เพราะว่าเหมือนเลมั้งขายอุปกรณ์นู่นนี่นั่น เออเป็นว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว เราตัดภาพไปตอนที่เราทำ quest เสร็จเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย บ้าหรือเปล่า เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราอยู่ที่หน้า quest เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน quest กันแล้วนะครับ เราก็จะเก็บที่จับมันไป แล้วก็เก็บเนื้อ แล้วก็เก็บมีด แล้วก็เก็บที่ติดตามตัวนะครับ ตอนอื่นเราต้องผสมของก่อนเลยนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแต่ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เอออันนี้ อ้าว มันกลายเป็นนั่นนะครับ มันไม่สำเร็จนะครับ ความโอกาสที่จะสำเร็จมี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่สำเร็จ เพราะว่ามันติดหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สำเร็จคือ ดวงโคตรดีอ่ะ เออ นั่นแหละ แบบสุ่มอะไรก็ติดใน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ดีๆ แต่อันนี้มันคือไม่ดี แล้วเราไม่ต้องพูดมากก็ไปกันเลยดีกว่า แล้วก็จะบอกว่ามันอยู่แมปเจ็ดนะครับ แล้วกูก็จะเดินไปไหนของกูก็ไม่รู้เนี่ยฮะกระโดดลงไป อืมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮึบ ไอ้บูแฟงโกเนี่ยตอนถ้าเราสู้กับจีโนก้าแล้วไอ้บูแฟงโกมันก็จะไป จีโนก้ามันก็จะว้าไปที่สี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอพูดปลุกใจแมวของผมก่อนเหล่าทหารกล้าของเราทั้งหลาย จงอย่ากลัวศัตรูที่อยู่ข้างหน้ายิ่งกองทัพเรามีเล็กเพียงใดชัยชนะก็จะยิ่งใหญ่เพียงนั้นเลือดเนื้อที่จะนองในสนามรบครั้งนี้ไม่ใช่ประกาศแสงยานุภาพแต่เพื่อกำจัดผู้เหยียบย่ำลุกลานแผ่นดินของเราบัดนี้เราพร้อมแล้วที่จะขับไล่พวกมันออกไปรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้กับ ฮันเตอร์และหมู่บ้านของเรา และประชาชนประชาชี แล้วจินโอกาเนี่ยมันจะแปลงร่างเป็น power จินโอกานะครับ ตอนที่เราสู้กับมันนะ วิธีทำให้มันกลายร่างเป็นเหมือนเดิมให้มันกลายร่างเป็นตัวกากๆตอนที่เราเจอในตอนที่ไปฆ่าที่ผมลงคมดาบกับมันเอาไว้แต่ไม่เข้าอ่ะจะเข้าวะจะไม่ได้แล้ว มากูมาล้างแค้นแล้วอืม แม่งเจอกูแน่นอนมาดิมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงเจ๋งไม่ใช่เหรอ แน่จริงมึงมาดิฮะจิโนก้าเฮ้ยโอ้โหโดนเต็มๆนะแป๊บนึงขอทำตัวให้ชินก่อน ฮึบ ไม่นะเอ้าฟันไม่โดนเฮ้ยอย่ากูรู้นะกูรู้ทัน กูเคยสู้กับมึงแล้วมึงเป็นเพื่อนรักกูเลยแหละ ยุงกัดนะครับ อันว่าเดี๋ยว ผมจะทำการให้ทุกคนดูผมสู้ไปนะครับผมขี้เกียจพูดนะ โอเคนะครับทุกคนผมสัญญากับตัวเองไว้ว่าผมจะตัดหางไอ้เหี้ยนี่ให้ได้ เดี๋ยวเจอตัดหางแน่ฮะจิโนก้าอืม แล้วผมก็ตัดหางมาได้สำเร็จแล้วนะครับ นั่นน่ะเห็นไหมหางมันขาดไปแล้ว เพราะผมขี้เกียจพูดนะครับ แล้วผมก็จะบอกว่าสบลือสบลือบลือบลือเฮ้ยตอนนี้มันเป็น power super จิโนก้าบวกกับ power บวกกับ จีโอก้าตอนที่โกรธด้วยนะครับ ซึ่งมันคือจิโนก้า power super โกรธ โอเคนะครับตอนนี้จินโอก้าเดินกระเพกแล้วนะครับได้เวลาจับมันแล้วอือหือเดี๋ยวมันเจอกูแน่นอน แป๊บนึงเอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งวางวางอุปกรณ์ก่อน มาดิแน่จริงมาดิ จินโอก้าวิ่งมาฮึบเป็นไงงูมาก เย้ในที่สุดก็สำเร็จสักทีจบตำนานมังกรหมาป่าไฟฟ้าสักทีพ่อแม่เจ้าจงเสียใจที่ลูกเกิดมากาก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอท่าดีๆก่อนอืมตบมือไม่เอา ชายโยก็ไม่เอา เพียงก็ไม่เอาเออ ขอโทษที่เขาไว้เป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลองแมงมาลองปองแปงงองแงงงองแงงในหัวใจถือขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลองแมงมาลองปองแปงงองแงงงองแงงในหัวใจเธอ เป็นไงล่ะมาปาจินโอกา เจ้าจะฆ่าฟันหัวจนหัวแตกนะเจ้าจะฆ่าฟันฟางจนหางขาดเลยเพราะว่าแม่ของข้ากับข้าข้าเจ้า ขอตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแก่งมาลองมึงมาลองปองแปงงองแงงงองแงงในหัวใจจินโอกา อันว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย